สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ จากเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ที่เรารีวิวปั๊มน้ำอัตโนมัติ Zapp ไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูปั๊มน้ำอัตโนมัติ Zapp อีก 1 ตัวนะครับ จะเป็นรุ่น Zapp นะครับ PS-130-L1 ครับ เปิดกล่องมานะครับ เราก็จะเจอกับ คู่มือการใช้งานนะครับ ตัวใบรับประกันครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวปั๊มอัตโนมัตินะครับ ฝาครอบนะครับ ตัวนี้มีฝาครอบดียังไงนะครับ มีฝาครอบก็คือจะช่วยลดเสียงรบกวนเวลาเครื่องทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในบ้านเดี่ยวหรือว่าทาวน์เฮาส์อะไรอย่างเงี้ยครับเวลาเราพักผ่อนเนาะไม่มีเสียงมารบกวน หรือว่าลดเสียงรบกวนเราได้บางส่วนครับ และอีกอย่างหนึ่งฝาครอบตัวนี้ก็ช่วยป้องกันน้ำหรือป้องกัน พวกไอน้ำต่างๆที่จะเข้าไปในเครื่องนะครับ ป้องกันการสึกหรอแล้วก็อาจจะช่วยยืดอายุการใช้งานได้อีกส่วนหนึ่งนะครับ นะครับ เปิดมาด้านในนะครับ เราก็จะเห็นตัวเครื่องนะครับ เครื่องตัวนี้ก็จะเป็นตัว มอเตอร์แบบ 370 วัตต์นะครับ ใบพัดทองเหลืองนะครับ ส่งน้ำได้ถึง 35 ลิตรต่อนาทีนะครับ และสูงถึง 34 เมตร เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบแรงดันน้ำเบื้องต้นกันเลยครับว่าจะแรงขนาดไหนนะครับไปกันเลยครับ ตัวนี้นะครับเราจะทดสอบกับปั๊มน้ำอัตโนมัติ Zapp นะครับโมเดล PS 130-L1 นะครับ จะเห็นว่าฝาครอบนี้นะครับ ก็จะป้องกันฝุ่นกันน้ำนะครับ แล้วก็ลดเสียงรบกวนของการทำงานของปั๊มน้ำด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูแรงดันน้ำกันนะครับ เปิดทั้งสองก๊อกพร้อมกันนะครับ ก็จะเห็นว่าแรงดันน้ำนั้นเท่ากันนะครับ เพราะว่าปั๊มอัตโนมัติ Zapp ตัวนี้นะครับ จะเป็นปั๊มแบบแรงดันคงที่ครับ แบบมีฝาครอบนะครับเดี๋ยวเราลองเปิดฝาครอบดูนะครับ นี่ครับเราเปิดฝาครอบเสร็จแล้วเราก็จะเห็นตัวปั๊มนะครับ ถังแรงดันนะครับ กล่องควบคุมนะครับ แล้วก็ตัว pressure switch นะครับ ตัวนี้เราก็จะเป็นมอเตอร์ 370 วัตต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นจุดล่อน้ำครับ ให้เติมน้ำก่อนให้เต็มก่อนเปิดใช้งานหลังติดตั้งใหม่ทุกครั้งครับสำหรับตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับ ปั๊มน้ำ Zapp โมเดล PS 130นะครับขีด L1 ปั๊มน้ำอัตโนมัติแบบมีฝาครอบครับผม จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวสินค้านะครับปั๊มน้ำอัตโนมัติแบบมีฝาครอบนะครับ Zapp โมเดล PS 130-L1 นะครับสำหรับใครที่ติดตามชมรีวิวนะครับปั๊มน้ำอัตโนมัติ Zapp แบบมีฝาครอบรุ่นนี้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากให้แนะนำสินค้าตัวไหนหรือรีวิวให้ดูนะครับ ก็พิมพ์มาได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ